ครับตอนนี้ช่อง armrocco วันนี้วันนี้ผมจะมาเล่นกล้อง VR Box ครับผมจะเล่นอยู่กันสองสามเกมครับอย่าไปชมเลยไป
อ่ะเราจะมาเล่น VR Bike โอเค เอา easy ก็พอ เวลหนึ่ง ใส่กล้อง
มาแล้ว แล้วเฮ้ยเฮ้ยเออรอด เอ้ย อืมส่งตัวนิดหน่อย เออ เออ อะไรวะ
อีกตาอีกตา
ได้มา ตาหนึ่ง เออ เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว อืมทางนี้สบายมากเลยเอาไอ้เหี้ย เออ โอ้ย อะไรวะ
โอเคครับมาเล่นอีกเกมหนึ่ง โอเคนี่เล่นเกมนี้ก่อนแล้วกันเป็นแบบแนวคนละแนวกันเลยนะฮะ
อ้าวเฮ้ยพี่จานไหนอะ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วบันไลละกู โอ้โห สนามแม่ง อ้าวทำไมผมเห็นครับกำลังเนี้ย เฮ้ยเหี้ยโอ้ แม่จ๋า โอ้สุดยอด โอ้ยเสียวจังวะ
มันเป็นบ้าของมัน
เฮ้ยอย่าชะลออย่างนี้สิ ไม่นะ โอ้โหยัดแม่ง เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย โอ้ เหี้ยเออ
อย่าพูดคำหยาบ
เออมาโอ้โห โอ้ย เออเออไว้แล้วเออรอดแล้ว โอ้ย
หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้
มันกลับหลังอ่ะโอ้ย
อันไหนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
จบยังจบยัง
ยังมันยังไปต่อได้อีกโอ้ย อุ้ย
รอบเดียวพอรอบเดียวพอ
มาแล้วเดี๋ยวพอแล้วโอ้ยยังไม่จบอีก อี โอ้ยกิโลไม่จะจบ โอ้ยผ่านเครื่องวาวิวมาได้ไง ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ โอ้ ถึงสวรรค์แล้ว โอ้จะได้กลับสักที
จบยังจบยัง
ยัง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  โอ้เอ้ยจบแล้วโอ้ยเกือบตายไงบ้างครับกับกล้อง VR Box นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรก็เมนไว้ด้านล่างครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ